สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับอีฟนะคะสำหรับคลิปวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงผิวใต้วงแขนนั่นเองนะคะเฮ้ยอายอ่ะไม่เคยโชว์มาก่อน คือเอาจริงๆอ่ะอีฟก็ไม่ได้เป็นคนที่มีผิวใต้วงแขนเนียนกริบอะไรมากนะคะเพราะว่าโดยพื้นฐานส่วนตัวเนี่ยอีฟเป็นคนที่แบบผิวแตกๆแตกๆอ่ะทุกคนตรงนี้มันจะเป็นแบบลายๆลายๆนะคะ ซึ่งถ้าคนที่ไม่รู้จักกันมาเห็นอาจจะแบบเฮ้ยทำไมมีขี้ไคลตรงนี้คือจะบอกว่ามันไม่ใช่คือมันเป็นลายๆอยู่แล้ว ซึ่งมันก็เป็นลามปามมาถึงตรงบริเวณใต้วงแขนของเราด้วยนะคะ บวกกับสมัยก่อนถ้าแบบรุ่นราวคราวเดียวกันอะไรเงี้ย มันก็จะฮิตแบบเครื่องกำจัดขนนะแบบเป็นเครื่องถอนขนนะซึ่งอันนั้นนะมันฮิตมากๆเลยนะคะ แล้วเราก็ซื้อมาใช้ใช่ไหมแล้วก็ด้วยความที่มันแบบว่าถอนนะมันก็เป็นการดึงขนเราออกไปใช่ปะมันก็ทำให้ใต้วงแขนของเรามีความคล้ำเสียนะคะ แล้วมันก็เป็นมาถึงปัจจุบันนี้เลยเหมือนกับว่าเราใช้มันเป็นประจำต่อเนื่องอะไรเงี้ย พอตอนนี้โตแล้วก็มานั่งเสียใจนะคะ ว่าเออไม่น่าทำเลย แต่คือตอนนั้นเราก็ไม่รู้ว่าใช้วิธีไหนกำจัดขนไงนึกออกปะเพราะว่าเราก็ยังวัยรุ่นอยู่ก็ยังไม่กล้าขอเงินแม่ไปเลเซอร์อะไรแพงๆอะไรเงี้ยคือสมัยก่อนมันไม่เหมือนตอนนี้เนาะคือมันแบบมีแต่ที่แพงๆจริงๆอะและเท่านั้นยังไม่พอคือผิวใต้วงแขนนี่แบบมีความบอบบางมากจริงๆทุกคนคือใช้โรลออนอะไรที่ผ่านมาคือแทบจะใช้ไม่ได้เลย ใช้อะไรก็คันนะคะบางทีก็แสบด้วยแล้วก็เวลาระหว่างวันที่เรามีเหงื่อออกเยอะๆอะยิ่งเหงื่อออกยิ่งคันนะแล้วมันก็จะแบบว่ากระยุกกระยิกกระยุกกระยิกอยู่อย่างเงี้ยคืออีแบบก็มีปัญหานี้มาตลอดเลยนะคะทุกคนตั้งแต่วัยรุ่นยันโตแล้วอย่างเงี้ยพอเราโตขึ้นแล้วก็อากลับมาพยายามดูแลผิวใต้วงแขนของเราเนี่ยให้เขามีสุขภาพดีมากที่สุดนะคะ คือเราก็พยายามหาแล้วก็เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่แบบว่ามีคุณภาพมากขึ้นเนาะจนเรานะคะได้มาเจอกับน้องคนนี้ค่ะชดา เป็นโดฟเซรั่มระงับกลิ่นกายนะคะ คือเป็นตัวที่ใช้แล้วไม่แพ้ไม่คันไม่ระคายเคืองนะคะ แล้วก็แห้งเร็วด้วยนะและที่สำคัญก็คือคุมกลิ่นใต้วงแขนได้ดีมากๆเลยนะคะ ก็สำหรับโดฟเซรั่มระงับกลิ่นกายเนี่ยค่ะเขาเป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดของโดฟค่ะ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ระงับกลิ่นกายแบบ dry serum ที่สามารถบำรุงผิวใต้วงแขนได้เป็นอย่างดีอ่ะเขาจะมีทั้งหมดสามสีสามสูตรนี้เลยนะคะ ซึ่งในทุกๆสูตรเนี่ยก็จะมีคอลลาเจนผสมอยู่นะ ซึ่งคอลลาเจนเนี่ยก็ช่วยบำรุงผิวนะคะ ให้มีความยืดหยุ่นแล้วก็เรียบเนียน เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ว่าแต่ละสูตรเนี่ยเขาช่วยเรื่องอะไรบ้างสำหรับสูตรแรกสีชมพูค่ะ อันนี้เนี่ยเป็นสูตรที่ชอบมากที่สุดเลยนะคะ ทุกคนอยู่ใน favorite ล่าสุดด้วย คือใช้ดีมากจริงๆ เขาจะมีคอลลาเจนแล้วก็วิตามิน บี สาม นะคะ ที่ช่วยลดเลือนจุดด่างดำทำให้สีผิวใต้วงแขนของเราเนี่ยมีความสม่ำเสมอกันมากขึ้น เหมาะสำหรับคนที่ผิวใต้วงแขนนะมีรอยคล้ำนะคะ คือจะบอกว่าใช้แล้วเนี่ยผิวใต้วงแขนนะมีความนุ่มขึ้นเลยนะคะ ทุกคนคือมันแบบไม่สากเหมือนแต่ก่อนอะและที่สำคัญก็คือไม่คันใต้วงแขนเลยนะคะ ถึงแม้ว่าจะร้อนแล้วก็เหงื่อออกแค่ไหนก็ตามก็คือไม่คันเลย แล้วก็คุมกลิ่นตัวของเราได้ตลอดทั้งวันจริงๆ คือเนี้ยเราแบบใช้ประจำเนาะก็เราก็รู้ตัวแหละว่าเฮ้ยมันไม่มีกลิ่นจริงๆก็คือแบบว่า น้องใต้วงแขนเนี่ยกริบมากเลยนะคะเลยรู้สึกว่าตัวเนี้ยเขาจะให้กลิ่นหอมมันอ่อนออกมาด้วยแต่ว่าก็ไม่ใช่กลิ่นที่ฉุนหรือว่าแบบโชยออกมาจากตัวเรามากจนเกินไปอะไรเงี้ยเนื้อเซรั่มเนี่ยเขาก็จะเป็นครีมสีขาวนุ่มๆนะคะเกลี่ยแล้วเนี่ยคือแห้งไวมากค่ะซึ่งเขาเคลมมาว่าแห้งไวขึ้นสองเท่านะคะคือเวลาที่เราทาแล้วเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปยืนผึ่งหน้าพัดลมอีกต่อไปอะแล้วเราก็รู้สึกได้เลยว่าผิวใต้วงแขนของเรามีความนุ่มนะคะแล้วก็แบบชุ่มชื้นมากขึ้นส่วนเรื่องรอยคล้ำอะไรเงี้ยคงต้องใช้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะคะแต่รู้สึกว่าที่ใช้มาเนี่ยมันก็ดีขึ้นนะต่อมาสูตรสีเขียวนะคะอันนี้จะมีคอลลาเจนแล้วก็วิตามิน อี จะช่วยเรื่องรูขุมขนใต้วงแขนนะคะทำให้ผิวเนี่ยเรียบเนียนคนที่กำจัดขนหรือว่าผิวใต้วงแขนแบบไม่เรียบเนียนเป็นหนังไก่อะไรเงี้ยก็จะเหมาะกับสูตรนี้มากๆสำหรับสูตรนี้เนี่ยก็จะมีกลิ่นหอมเหมือนกันนะคะอันนี้มันจะเป็นกลิ่นหอมสดชื่นเนาะจริงๆแล้วอ่ะกลิ่นก็คล้ายๆกันนะแต่ว่ามันจะไม่เหมือนกันสักทีเดียวและสุดท้ายค่ะสีม่วงนะคะสูตรนี้เนี่ยจะมีคอลลาเจนกับโอเมก้าหกค่ะจะช่วยผิวใต้วงแขนเนี่ยเรียบเนียนนะคะแล้วก็กระชับผิวใต้วงแขนของเราให้ดูแบบเรียบเนียนอย่างเป็นธรรมชาติอันนี้ก็คือใช้ได้โดยทั่วๆไปนะคะสำหรับคนที่อยากบำรุงผิวใต้วงแขนให้แบบดูเรียบเนียนแล้วก็มีสุขภาพดีนะและโดยส่วนตัวรู้สึกว่ากลิ่นของสูตรนี้คือจะมีความหอมหวานมากที่สุดเลยสำหรับวิธีใช้นะคะก็หลังจากที่เราอาบน้ำเสร็จแล้วอะไรอย่างนี้เนาะเราก็เช็ดตัวให้แห้งนะคะแล้วก็หยิบน้องเซรั่มออกมาบีบเขาออกมานะคะไม่ต้องเยอะนะใช้แค่นิดเดียวจริงๆทุกคนเท่านี้ก็พอแล้วนะแล้วเราก็ใช้อันนี้ค่ะคือทาไปที่ใต้วงแขนได้เลยเพราะว่าหลอดของเขาเนี่ยทุกคนสังเกตไหมว่ามันจะมีความโค้งมนอยู่แล้วนะคะหรืออีกวิธีนึงเราจะบีบใส่มือก่อนก็ได้นะแล้วก็อย่างนี้แล้วก็เอาไปทาที่ใต้วงแขนนะคะซึ่งการบีบใส่มือก็ดีเพราะว่าตรงหัวหลอดเนี่ยมันจะได้ไม่เลอะเทอะเนาะและที่สำคัญเลยจะบอกว่าตัวเนี้ยเวลาที่เราเหงื่อออกอะเสื้อไม่เป็นคราบเหลืองด้วยนะคะคือจำได้เลยสมัยก่อนเสื้อนิสิตหรือว่าเสื้อนักเรียนอะไรเงี้ยก็จะเป็นแบบคราบเหลืองอย่างนี้ใช่ปะแต่อันเนี้ยคือไม่เป็นละค่ะเพราะว่าทางเรามีเสื้อขาวเยอะมากนะคะไม่มีตัวไหนเป็นวงเหลืองเลยสำหรับเรื่องการดูแลผิวใต้วงแขนนะคะจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นปัญหาโลกแตกอยู่เหมือนกันเพราะว่าเมื่อก่อนอะเราก็ไม่ได้มาซีเรียสเนาะว่าเออผิวใต้วงแขนของเราเนี่ยมันจะต้องมีความเนียนมีความนุ่มมีความกระชับมีความกระจ่างใสอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะแต่ว่าเดี๋ยวนี้สาวๆก็ต้องดูแลตัวเองเนาะแบบว่าหัวจดเท้านะคะทุกส่วนของร่างกายก็อาดูแลให้ดีไม่ว่าผิวใต้วงแขนของเราเนี่ยมันก็ต้องมีความเนียนนุ่มไม่น้อยหน้านะคะใครที่แบบกำลังท้อแท้ในใต้วงแขนตัวเองเนี่ยก็อยากจะบอกว่าอย่าเพิ่งท้อแท้นะคะเพราะว่าตรงบริเวณเนี้ยมันต้องใช้เวลานิดนึงเพราะว่ามันเป็นบริเวณที่เราแบบเสียดสีบ่อยนึกออกปะแนะนำให้บำรุงทุกวันด้วยโดฟเซรั่มระงับกลิ่นกายนะคะก็เขามีสามสูตรตามนี้เลยนะเลือกใช้ให้เหมาะกับสภาพผิวใต้วงแขนของตัวเองนะคะได้เรื่องผิวใต้วงแขนเนียนนุ่มชุ่มชื้นด้วยนะคะไม่คันไม่ระคายเคืองแล้วก็ไม่แพ้ด้วยนะระงับกลิ่นได้ดีจริงๆค่ะอย่างที่บอกไปเนาะส่วนราคานะคะน่ารักมากๆค่ะอันนี้เนี่ยแค่หลอดละหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะคะและตอนนี้เขาก็มีโปรปังๆนะคะโดฟเซรั่มระงับกลิ่นกายซื้อหนึ่งแถมหนึ่งไปเลยจ้าคละสีนะคะสีไหนก็ได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ยี่สิบสองกรกฎาคมนะคะหาซื้อได้ที่วัตสันแล้วก็วัตสันออนไลน์นะคะอันนี้คืออีฟแนะนำจริงๆสำหรับวันนี้นะคะก็มาแนะนำเรื่องผิวใต้วงแขนกันเท่านี้นะคะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะอย่าลืมกด subscribe นะคะแล้วก็ติดกระดิ่งด้วยวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย